อาสะ คิมอาสะ สมาชิกวง Baby Monster
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ พาไปทำความรู้จักกับสาวน้อยอาสาหรือคิมอาสากันค่ะ ที่รับตำแหน่งเป็นทั้งแรปและเต้น สมาชิกวง Baby Monster อาสาคิมอาสาหรือเอนามิอาสาเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปี 2006 เรียกได้ว่าเป็นสัญชาติญี่ปุ่นคนแรกของ YG ที่เดบิวต์พร้อมกันกับรุกะ แถมยังเคยเล่นละครเพลงอย่าง Lady Bird ในปี 2017 และเข้าในสังกัด YG Entertainment ในปี 2018 ค่ะ ความสามารถพิเศษและถนัดมากๆของสาวอาสาก็คือการเต้นฮิปฮอปแดนซ์ค่ะ skill การใช้ภาษาของสาวน้อยอาสาก็ไม่ธรรมดาค่ะ สามารถพูดได้ทั้งญี่ปุ่น อังกฤษ และเกาหลีอย่างคล่องแคล่ว อย่างฮยอนซอกเลือกอาสาเข้า Baby Monster ด้วยเหตุผลที่ว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างจากสมาชิกคนอื่นๆ และมีความสามารถรอบด้าน นี่ก็คือสาวน้อยคิมอาสาสัญชาติญี่ปุ่นแท้ จากสมาชิกวง Baby Monster ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset